นายอำเภอหัวหินนำคณะแจกผ้าห่มกันหนาวและติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้ชาวบ้านในถิ่นทุรกันดารค่ะ วันที่ 7 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมา นายพลกิจพวงวลัยศิลป์นายอำเภอหัวหิน นางอุษาพวงวลัยศิลป์นายกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน คณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอหัวหิน และเจ้าหน้าที่อส.นำผ้าห่มและเสื้อกันหนาว จากสถานีกาชาดหัวหินเฉลิมพระเกียรติสภากาชาดไทย ไปแจกจ่ายให้กับประชาชนที่ยากไร้ และมอบแพมเพิร์สให้กับผู้พิการติดเตียงในพื้นที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีนายประกอบแก้วทองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองพลับ นายทรงศักดิ์แซ่เจลประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอหัวหิน กำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ให้การต้อนรับ พร้อมทั้งได้มอบโคมไฟระบบโซลาร์เซลล์จำนวน1ดวงให้กับสำนักสงฆ์ห้วยแร่ด้วย จากนั้นนายอำเภอหัวหินและคณะเดินทางไปมอบถุงยังชีพ ให้กำลังใจนางณปภัสมีอิ่ม หมู่ 5 บ้านเฉลิมพร ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ หลังถูกช้างป่าบุกพังบ้านเข้ามารื้อทำลายข้าวของได้รับความเสียหาย พร้อมทั้งติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์ไฟฟ้าครบวงจร ให้กับบ้านของนางทองดีมาศชัยสิงห์ เลขที่ 181 หมู่ 5 บ้านเฉลิมพร หลังได้รับทราบปัญหาความเดือดร้อนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ เนื่องจากไม่มีทางสาธารณะเข้าออก มอบพัดลมและถุงยังชีพให้สร้างความดีใจให้กับชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนในครั้งนี้